สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ที่คำชะโนด มหาเก้าเล่าเรื่องพาท่านผู้ชมมานมัสการเจ้าปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีปทุมมาครับ ที่ป่าคำชะโนดแห่งนี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดินแดนลี้ลับนะครับมาพี่น้องไปชมด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็ถือเครื่องสักการะนะครับเป็นพานนะฮะ เช่าบูชามานะครับ เพื่อไปสักการะตามกรรมวิธีนะครับ เดินทางเท้าเปล่าเข้าไปนะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ เดินเท้าเปล่าทุกคนนะเข้าไป อย่างมากก็แค่สวมถุงเท้านะครับ เดินเข้าไป ตาม เส้นทางนี้นะครับ ซึ่งมี รูปปั้นนะแล้วก็ เนี่ยครับเข้ามานะจุดนี้แล้วก็จะมาเป็นที่กล่าวคำสักการะบูชา เจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา พญานาคราชนะครับ ตามความเชื่อของพี่น้องนะครับ ในบริเวณก็จะมีสะพานไม้เดิน ไปชมบริเวณ รอบๆป่าคำชะโนดนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 20 ไร่นะครับ 20 ไร่เดินเพื่อพี่น้องได้ชมต้นคำชะโนดนะครับ ต้นคำชะโนดมีลักษณะเหมือนผสมผสานกันระหว่างต้นมะพร้าว ต้นตาล นะครับ ต้นมะพร้าวต้นตาลแล้วก็ต้นหมากนะครับ ดูตามเส้นทางนะครับเนี่ยตาม เป็นสะพานให้เราเดินตามชมธรรมชาติ นะโดยเฉพาะต้นคำชะโนดนะฮะ เป็นต้นไม้ที่ น่าพิศวงนะครับ แต่ว่าเข้ามาแล้วร่มรื่น เป็นที่ร่มรื่นเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนเมืองลับแล นะครับ เราก็เดินชมไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ในจิตในใจเราก็ต้องการมาสักการะบูชา ตามความเชื่อถือนะครับ ว่าป่าคำชะโนดนะครับ คนนิยมมากราบไหว้ พญานาคราช หรือว่าพญา นาคราชปู่ศรีสุโธนะครับ และองค์แม่ศรีปทุมมานะ นี่ครับเส้นทางที่เราเดิน เพื่อชม ต้นคำชะโนดนะครับ เนี่ยครับมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็ตามความเชื่อนะครับ เราก็ดู บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ พี่น้องก็มาชม นะ บางคนก็โยนเหรียญลงไปนะครับ บางคนก็มา เอาเหรียญมาวางไว้ตั้งไว้เนี่ยตามขอบนี้นะครับ อธิษฐานจิตขอ โชคขอลาภขอพร ส่วนใหญ่คนที่จะมาสักการะบูชาแห่งนี้นะครับ ส่วนมากจะมาขอโชคขอลาภเป็นหลักนะครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการจะเข้ามาสักการะบูชาก็มาที่อำเภอบ้านดุงนะครับ ป่าคำชะโนดนะในเขตอำเภอบ้านดุงจังหวัด อุดรธานีนะครับ
ไม่เห็น
ก็เปิดให้พี่น้องได้เข้าสักการะได้เข้าชม ทุกวันนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะนอกจากเครื่องสักการะบูชาครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ